วัฒนธรรมลงข่วงเข็นฝ้าย การลงข่วงเข็นฝ้ายคือวิถีชีวิต ที่คนหลายคนมารวมเดี่ยวเข็นฝ้าย เพื่อจะนำเส้นฝ้ายไปตำเป็นผืนผ้า ฝ้าย ได้มาจากการเอ็ดศูนย์ฝ้าย เมื่อกกฝ้ายใหญ่เต็มที่แล้วมันก็ละออดอกเป็นด้วย และก็นำโดยแก่ ที่เตะออกเป็น ปุ๋ยฝ้าย แล้วก็นำปุ๋ยฝ้ายที่ได้มีดอยู่ทางเดือ มาผ่านขั้นตอน การอิ้ว เพื่อที่จะเอามีดออก เมื่อมีดออกแล้วมันก็เลยเป็นยองฝ้ายล้วนๆ ฝ้ายที่อิ้วแล้วนี้ ก็เลยนำไปตีใส่กับเพศ เพื่อที่จะให้มันเป็นยองฝ้ายละเอียดขึ้นไปอีกเรียกขั้นตอนนี้ว่าการดีดฝ้าย เอายองฝ้ายที่ดีดแล้ว มาล้อเป็นแค้ว ขนาดนิ้วสี ยาวจะคืบหนึ่ง แล้วจึงเอาแค้วฝ้ายนั้น ไปปั้นเป็นเส้นได้ เรียกว่าการเข็นฝ้าย การลงโค้งเข็นฝ้าย ในขั้นตอนแนวนี้ อันดับแรกก็คือการเอ็ดโค้ง คือเอ็ดเป็นพื้น ปู ด้วยฝาไม้ไผ่ยกพื้นสูง จากดินขึ้นมาประมาณจักเมตรหนึ่ง กว้างยาว ประมาณจักสามเมตร มีได้หลังคาเสา ใช้ไม้ที่หาได้ง่ายคือต่อไม้ไผ่ โค้งนี้เลยเอ็ดเป็นโซ่คาวใช้เฉพาะ ยามแล้งเท่านั้น พอถึงยามฝนก็เลิกลงโค้ง ต้องการพื้นโค้ง ก็เลยเอ็ดกระบะดิน สำหรับ ดังไฟ เพื่อ